สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่เนินนะฮะ ที่เนินติดถนน อยู่เยื้องศูนย์การแพทย์แม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะลูกค้า เป็นที่เนิน9ไร่25ตารางวานะฮะ ด้านหน้าแปลงก็จะติดถนน หันหน้าไปทางทิศเหนือนะฮะลูกค้า เริ่มตั้งแต่ แนวรั้วนะฮะ แนวรั้วที่ติดกับ เป็นอะไรฮะ บ้านเช่านะฮะ เป็นบ้านเช่า แม่ฟ้าหลวงวิวรีสอร์ทนะลูกค้านะ แปลงนี้ติดกับ แม่ฟ้าหลวงวิวรีสอร์ทเลยนะฮะ เป็น บ้านนะฮะ เป็นบ้านให้เช่านะฮะ แปลงที่จะขายก็คือแปลงนี้นะลูกค้านะ ลักษณะเป็นที่เนินนะฮะ เป็นที่เนิน slope นะฮะ ก็ หน้าแปลงนะฮะ หน้าแปลงติดถนนไปทาง หันหน้าไปทางทิศเหนือนะฮะ หน้ากว้างอยู่ที่ 90 เมตรนะฮะ 90 เมตร อยู่ตรงนี้ยังเห็นตึกนะฮะ ยังเห็นตึก ศูนย์โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์แม่ฟ้าหลวงนะลูกค้า นะฮะ ตึกตรงนี้นะฮะ ตึกโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ต้นไม้บังนะฮะ ต้นไม้บัง 2-3 ต้นนะฮะ อยู่ไหลทางแล้วก็เข้ามาจากถนนหลักนะฮะ ถนนบายพาส บายพาสตะวันออกนะฮะ เข้ามาเพียง 90 เมตรเองนะฮะ ถนน 1063 นะฮะ ที่เชื่อมต่อกับบายพาสตะวันออกนะฮะลูกค้า ก็เข้ามา 90 เมตรนะฮะ แปลงนี้9ไร่25ตารางวานะฮะลูกค้า ขายที่ไร่ละ 3,500,000 บาทนะฮะ เหมาะสำหรับทำพูลวิลล่านะฮะ บ้านพักบ้านเช่านะฮะ เพราะว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์เพียงแค่ 2.3 กิโลเมตรเองนะลูกค้า แล้วก็ห่างจากสนามบินนะฮะ แม่ฟ้าหลวงเชียงรายเพียงแค่ 12 กิโลเมตรนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูในพื้นที่กันนะฮะลูกค้า แปลงนี้ติดถนนอยู่2ด้านนะฮะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะด้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะส่วนด้านหน้านี้หันหน้าไปทางทิศเหนือ ลักษณะก็จะเป็นที่เนินธรรมชาตินะลูกค้า9ไร่นะฮะ9ไร่ ด้านซ้ายนะฮะ ด้านซ้ายก็มีความลึกอยู่ที่235เมตรนะฮะส่วนด้านขวานะฮะติดกับ แม่ฟ้าหลวงวิวรีสอร์ทนี่มีความลึกอยู่ที่219เมตรนะฮะ ส่วนความกว้างด้านหลังประมาณ40เมตรนะลูกค้านะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ ลักษณะพื้นที่ ก็ด้านข้างก็ติดกับ สวนชาวบ้านนะลูกค้านะ ส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็นบ้านพัก ให้เช่านะฮะสวยสวยมากเลยนะลูกค้านะ เป็นสไตล์รีสอร์ทนะฮะ ก็จะลักษณะพื้นที่ก็จะไม่แตกต่างกันนะฮะคล้ายๆกันนะลูกค้านะ เขาให้เช่าเดือนละ 10,000 นี่แหละฮะลูกค้าถ้าจำไม่ผิดนะเป็นหลังนะลูกค้า บ้านเป็นหลัง ในพื้นที่ตรงนี้นะฮะเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะลูกค้านะ ตอนนี้ยังเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะฮะ ก็มีต้นไม้นะฮะไม่กี่ต้นนะฮะ เป็นเนิน สวยนะลูกค้านะ อยู่ตรงนี้นะในพื้นที่นี้จะมองเห็นตึก โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ชัดเจนเลยนะลูกค้า ใกล้มากเลยนะฮะ ถ้าระยะข้ามถนนนี่ ไม่ถึงกิโลนะฮะเดินข้ามถนนนะลัด ทางลัดไปนี่ประมาณ500เมตรเองนะฮะแต่เราจับ GPS นะฮะไปตามเส้นทางที่อ้อมนี่ก็เข้าสู่หน้าประตูนะฮะของ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ก็2กิโลนะลูกค้านะ 2.3 กิโลเมตรนะฮะ เป็นเนินสวยมากเลยนะฮะ เป็นเนินสวยมากเลย ดินก็ใช้ได้เลยนะลูกค้านะ ลักษณะเป็นดินแบบนี้นะฮะ ดินดำนะฮะ ด้านข้างแปลงนะฮะซ้ายของแปลงลักษณะพื้นที่เหมือนกับ เป็นถนนนะฮะ เป็นถนนที่ใช้สัญจรไปอีกนะฮะ ถ้าทางนี้ ให้ทางเป็นสาธารณประโยชน์ก็จะได้ติดถนนตรงนี้อีกหนึ่งด้านนะลูกค้า แต่ในโฉนดไม่มีคำว่าทางนะฮะ ตรงนี้ในโฉนดไม่มีคำว่าทางแต่เหมือนจะ ชาวบ้านจะ เริ่มใช้นะฮะเส้นทางนี้นะฮะ อาจจะเป็นทางสาธารณประโยชน์ในอนาคตก็ได้นะลูกค้า นะฮะ ด้านหลังนี่สามารถปรับพื้นที่นะฮะ ลงไปข้างหน้าได้อีกนะฮะ วิวสวยนะลูกค้านะ อยู่หลังแปลงนี่มองเห็นวิวเขานะฮะ วิวเขาแล้วก็โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ชัดเจนเลยนะฮะ เมื่อกี้เราอยู่ที่ต่ำนะฮะอยู่ด้านหน้าแปลง ก็จะไม่ค่อยเห็นนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ท้ายแปลงนะฮะ ยังไม่ท้ายนะฮะยังอยู่กลางแปลงนะลูกค้านะ ถ้าทำบ้านเหมือนกับ ด้านข้างนะฮะเป็นพูลวิลล่าหรือว่าเป็น บ้านเช่านะฮะจะสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะวิวตรงนี้นะ ก็ขายยกแปลงนะลูกค้านะขายยกแปลง9ไร่25ตารางวานะฮะไร่ละ3,500,000 บาทนะ ก็ราคาสามารถมาต่อรองราคากับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะฮะ เป็นเดี๋ยวเราไปดูถนนด้านหลังกันนะลูกค้า ถนนด้านหลังก็ คาดว่าน่าจะเป็นลาดยางนะฮะ ลักษณะเหมือนถนนลาดยาง เหนื่อยนะลูกค้านะเดินขึ้นดอยนะฮะ เดินขึ้นเขานะฮะ ลักษณะเป็นที่เนินนะฮะ ถนนด้านหลังก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะลูกค้านะ เป็นถนนลาดยางนะฮะ น่าจะเป็นถนนหลักของหมู่บ้านเลยล่ะลูกค้า นี่นะฮะ แนวนี้นะฮะแนวหญ้านี่นะฮะ ก็ติดกับ ด้านข้างติดกับ แม่ฟ้าหลวงนะฮะวิวรีสอร์ท อันนี้เราอยู่ท้ายแปลงเลยนะลูกค้าอยู่ท้ายแปลงเลยนะฮะ มองเห็นวิวชัดเจนมากเลยนะฮะสวยนะฮะ อันนี้ก็ตึกของโรงพยาบาลนะฮะ ศูนย์การแพทย์นะลูกค้า ทำพูลวิลล่านะฮะสวยเลยนะลูกค้านะแปลงนี้นะ เดี๋ยวไปชมทางออกกันนะลูกค้านะ เข้าออก 90 เมตรนะฮะลูกค้านะเมื่อกี้เราจับ GPS เข้ามานะฮะ ไม่ไกลนะฮะ ก็เชื่อมต่อกับถนน บายพาสนะฮะเส้น บายพาสเส้น1063นะฮะเนี่ยฮะตรงหน้าปากซอยนี่เลย เข้าออกตรงนี้นะฮะ เลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอดอยหลวงไปเชียงแสนนะลูกค้า เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าสู่ถนนพหลโยธินแล้วก็ เชื่อมต่อ ไปทางอำเภอแม่จันไปทางอำเภอแม่สายแล้วก็ ซ้ายมือก็จะเข้าเมืองเชียงรายนะฮะ15 กิโลเมตรนะฮะเข้าเมืองเชียงราย ด้านขวาก็จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์นะฮะก่อสร้างเรื่อยๆนะลูกค้านะนี่ถ้าเราเดินตรงเข้ามาเนี่ยระยะไม่ถึง500 เมตรนะฮะไปโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ได้เลยนะฮะ ประมาณ 200-300 เมตรนะฮะเดินข้ามถนนไป แต่ถ้าไปตามเส้นทางนะฮะตาม GPS นะฮะตามไหลทางเส้นทางนี่ก็ 2.3 กิโลนะฮะ 2.3 กิโลก็เข้าประตู ศูนย์การแพทย์แม่ฟ้าหลวงได้เลยนะลูกค้า ก็ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะส่วนคลิปนี้ขอลากันไปก่อน ฝากติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ